และนี่เป็นบรรยากาศของวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์ที่เราจะเดินทางเข้าพัก ในคืนนี้นะฮะ ปากทาง เข้าวัดนะฮะสวยงามทีเดียว นะครับ จะมี รูปปั้นนะฮะยักษ์สองตนนะฮะรักษาปากทางเข้าวัดอยู่ นะฮะแล้วก็ บนเหนือทางเข้าเนี่ยก็จะมีคำว่าวัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์นะฮะ แล้วก็จะมีพญานาคสองตัวนะฮะ พันอยู่แล้วก็ด้านบนสุดจะมีพระพุทธรูปนะฮะ ปางประธานพรนะฮะแล้วก็ด้านบนก็จะมีฉัตรอยู่ประมาณ ประมาณห้าชั้นนะฮะแล้วก็ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมจะพักที่นี่ครับ
ครับวันนี้ผมเป็นสายตรวจตำบลเลยมาเจ้านายเขาให้มาดูแล
ฮะฮะ ครับผม
ครับ
ครับผมยินดีครับยินดี
มากี่คนครับ
พวกนี้พวกเรามากันประมาณสิบสองคนฮะ
สิบสองทั้งปิกอัพมีปิกอัพที่เห็นออกไป
มีนี่คำหนึ่งไปซื้อข้าวที่ตลาดแล้วก็เดี๋ยวจะมา
เที่ยวข้าว แล้วได้ประสานทางนี้
ประสานกัน
อ๋อประสาน
ประสานประสานทั้งพระอาจารย์ครับครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปครับ ครับ
แสดงด้วยกันเนาะ และนี่เป็นบรรยากาศทางเข้า วัด ถ้ำวัด วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีผู้เข้ามาร่วมกิจกรรม น้อยลงแล้วก็อาจจะมีหลายจังหวัดที่พี่น้องแสดงยังไม่พร้อมที่จะทำกิจกรรมนะฮะเราก็จะทำกิจกรรมของพวกเราต่อไปนะฮะเราก็เราก็พยายาม ผมจะพยายาม เก็บภาพนะฮะใน ให้ เก็บภาพของการทำกิจกรรมให้มากที่สุดมาฝากนะฮะ กิจกรรมหลักที่พวกเราจะทำกันก็คือ ปั่นจักรยานรอบเมืองนะฮะแล้วก็ทักทายพี่น้อง แสดงใน ทุกจังหวัดที่เราผ่านไป นะ คุณลุงแดน ผู้การแดนครับ เป็นยังไงครับวันนี้เหนื่อยหรือเปล่าครับ
โอ้วันนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
อันนี้เอาเปรียบผมอ่ะ
ออกจากเมืองเอา ผลตัวเมืองมาก็โอ้โหแรงขาหมดเลยแขนขาปั่นมาได้ แค่นี้ก็บุญหนักหนาแล้ว
วันนี้หินนะวะ โอ้
มื้อเช้านี่เติม เติมน้ำมันผิด ไม่ได้เติมซุปเปอร์
เติมแก๊ส
เติมแก๊สโซฮอล์ก็วิ่งไม่ออกเลย
ครับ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 ก็ถึงที่พักแล้วนะฮะ อ่า นี่คือมิสเตอร์
แจ็คกี้
เดิร์กนะฮะเดิร์กกี้ นะฮะขวัญใจของ เส้นทางสีแดงนะฮะเดิร์กกี้ เดิร์กกี้เป็นหนุ่มน้อยนะฮะจาก จากจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเดอร์กี้อยู่กับพวกเราตลอด นะฮะ
อ่าทีเด็ดก่อนครับ
แล้วก็เดอร์กี้เรียบร้อยมากน่ารักมากไม่เคยสร้างปัญหาให้กับพวกเรานะฮะ เดอร์กี้ นั่นก็เป็นบรรยากาศนะฮะก็คิดว่า วันนี้ก็ก็คงจะ ยุติการ ทำกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้อีกสักครู่เราก็คงจะเข้าที่พักแล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็พักผ่อนนะฮะแล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยเราก็คงจะมีเวลาที่จะโทรศัพท์พูดคุยกับพี่น้องแสดงที่ให้การสนับสนุนเราอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ที่ต่างจังหวัดเพื่อที่จะรายงานข่าวการทำกิจกรรมให้ทราบ ในวันพรุ่งนี้เราก็คงจะออกจากที่นี่ประมาณสัก แปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะฮะเพื่อไปรับประทานอาหารเช้าที่ ในตัวอำเภอเถินนะฮะแล้วก็คงจะถือโอกาสส่งคลิปวิดีโอ ทั้งหมดที่ได้บันทึกในวันนี้นะฮะเข้าไปใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ของผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราคงจะปั่นจักรยานรอบตัว เมืองนะฮะแล้วก็เดินทางไปจังหวัดสุโขทัยตามกำหนด ขอบพระคุณครับ